ชมกัน
นี่ก็คือเรื่องเรื่องคุณนายหนิง
เออ
เอจ้า
มันกดนะ
พี่จงอัปเดตอาการ
อ๋อออกมาแล้วค่ะ
ด้วย อ่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็น่าจะคงจะอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมค่ะ
อันนี้คือเป็นหลังจากกลับมาหรือว่า
เป็นหลังจากกลับมาจริงๆก่อนนางจะไปนางก็มีบ่นเหมือนกันช่วง พอดีสัปดาห์ที่แล้วเจอกันนางก็บ่นว่าแบบ เหมือนนางวิงเวียนแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละค่ะน่าจะมันเป็นแบบกระอักกระอ่วนข้างในแต่ว่าหายแล้วค่ะหายแล้วมาทำ
อืม อืม
ทำงานละถ่ายครัวยายหนิงละ
โอ้
เออ
ค่ะ
สปิริตเขาก็เต็มร้อย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันพรุ่งนี้ค่ะนางต้องทำสต็อก
ฮะอ่า
เออ
ค่ะแล้วก็ต้องต้องรีบหาย
<laughs>
เออเขาไปอยู่ที่นู่นเป็นไงบ้างเพราะเห็นใช้ชีวิตแบบสาวโสดคนหนึ่งเลย
หมายถึงที่อเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็เหมือนแกก็ อยากไปให้ได้ทุกปีอะไรเงี้ยเราก็บอกแกว่าเอออยากอยากไปก็ก็ก็ไปอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะปีละสองครั้งอะไรเงี้ยก็ได้เพราะว่า
อืม
คุณ คุณทวดอะเนาะคุณตาคุณยายชมก็อายุมากมากๆแล้วร้อยปีแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะแกก็เหมือนไปก็เวลาแกไปอยู่แกก็จะแบบว่าเหมือน ทำหน้าที่ลูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียวที่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ใกล้
อ่า
อ่าคนอื่นก็จะอยู่ พี่น้องก็จะซื้อซื้อบ้านอยู่ในละแวกใกล้ๆกันหมดเนี่ยค่ะแกก็เป็นคนเดียวที่อยู่อยู่ไกลค่ะก็
อืมอืม
พอ เหมือนตอนนี้มีโอกาสละ ก็ภาระไม่มีละสามีตายไปนานละอะไรเงี้ยเออแกก็จะ แกก็จะไปหา ไปหาคุณคุณตาคุณยายใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อืมเห็นเรามีไปปลูกผักที่นู่นด้วย
ค่ะ ใช่คือจริงๆยายชมอะทวดคุณทวดอะค่ะก็คือ ภาพที่เราเห็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบชมไปครั้งแรกห้าหกขวบอะไรเงี้ยก็ก็คือทำสวน เราไปอเมริกาครั้งแรกเราก็จะเซอร์ไพรส์ว่ามะละกอแบบแตงกวาอะไรเงี้ยมีหมดผักอะไรเงี้ยแบบที่เราทานที่กรุงที่ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยมีหมดค่ะก็เหมือน
อืม
เป็นเรื่องที่ที่บ้านทำกันอยู่แล้ว
เห็นพอกลับมาปุ๊บ พี่ชมก็มอบของขวัญให้ทั้งรถทั้งเงินที่แม่หนิงโชว์แบบ
อ๋อค่ะ <laughs> คือรถคันเก่าก็ประมาณใช้มาประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แกก็บ่นนิดหน่อย ว่าแบบเอ้ยซ่อมบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืมค่ะ
แต่ซึ่งแต่ซึ่งจริงๆ
ก็เลยก็เลย
คุณนายก็มีทรัพย์สินที่จะสามารถซื้อเองได้ด้วยแต่ว่ามาไปเปิดให้ลูกฟัง
ค่ะ ก็ประมาณนั้น <laughs>
เป็นเป็นเนื่องในโอกาสอะไรคะพี่ชม
ก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรอะค่ะก็มันถึงแก่เวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดูแลเขาตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยก็ เราว่ามันก็เป็นปัจจัยที่แบบก็รถบ้านความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ก็
อืม
ถึงเวลามัน เก่าก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยแกก็เหมือนจะมีอยู่ช่วงนึงแกไม่ค่อยขับรถเข้าเมืองมาเพราะว่าช่วงหลังๆอะชมอะไม่ค่อยได้ไปแต่ว่าแกจะแกจะเข้าเมืองมาหาหลานแทนแต่ว่าช่วงเนี่ยก่อนซื้อรถคันใหม่เนี่ยเขาจะบอกว่าไม่มีรถ ไม่มา
เพราะปกติก็จะยายหนิงก็จะขับรถเอง
ก็จริงๆก็ขับเองด้วยแล้วก็ป้ายาหรือว่าแบบเด็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็ขับกันเป็นก็ก็จะพอได้ทุกคนอะไรเงี้ยก็หลังๆก็ถ้าแกเข้ามาแกก็จะมีเหมือนมีผู้ติดตามมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะมีเด็กๆที่บ้านอะไรเงี้ยตามมาด้วย
ถูกใจไหมคะของขวัญชิ้นนี้ยาย
ก็ต้องถูกใจอะเนาะ <laughs> ก็ควรควรจะต้องถูกใจ
เออ
เออ
<laughs> ต้องถูก
หลายคนก็เลยชมชุดที่ยายมารับรถ
เออ
อ๋อค่ะอึ้งเหมือนกัน
เทรน
อึ้งเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
เออ
ใครแบบว่า
เออ
น่าจะเป็นทีมครัวเยหนิงพอดีวันนั้นเขามีถ่ายพอดี
เออ
ค่ะแล้วก็ ชมก็ไม่ทราบว่าเขามีถ่ายวันนั้นเออ คิดว่าทีมน่าจะ น่าจะยุอ่ะ
เออ
ค่ะน่าจะยุให้แก
ซึ่งยายก็ไม่ปฏิเสธเพราะตรงกับเทรนพอดี
ไม่ปฏิเสธ ใช่ ใช่
เออ อ่ะพี่ชมมาถามอย่างวันนี้วันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็ปกติมากๆเลยค่ะไม่ ก็ ใช้ชีวิตตามปกติเลยไม่มีไม่มีไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้จองร้านอาหารไม่ได้อะไรด้วยพอดีพรุ่งนี้ที่บ้านเดินทางกันค่ะ
อืมอืม
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไป เที่ยวด้วยกัน
วาเลนไทน์มาแล้วกี่ครั้งคะนับได้จำได้ไหมคะ
โอ้
สิบห้า
สองพันแปดอะ
สิบแปด สิบแปด
อะไรคะน้อง
โอเค
อ๋อตุ้งแช่ยังไม่จบต้องรีบไปเหรอคะ
อ่า
คุณแจ้งบอกว่าเดี๋ยวรอก็ยังเล่นอยู่
อ๋อตุ้งแช่จะรอน้องเหรอโอเค
อ่ารอน้องอ่ะ
เออเอาไปได้อะไรมา
ได้ค่ะ
เอาไปได้อะไรมา
ขออนุญาตเดี๋ยวแม่ชมกับน้องต้องมีภารกิจต่อ
อ๋อภารกิจตุ้งแช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่ะขออีกนิดนึง
เติมความหวานกันยังไงคะเพราะแบบเวลามันผ่านไปเนิ่นนาน
ต้อง วันมาเลยหลายๆคนเขารอดูภาพ moment ของแม่
อ๋อ ปกติเลยไม่ได้ ก็เป็นไม่ได้มีอะไรแบบ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะอย่างที่บอกว่าปีนี้ร้านอาหารก็ไม่ได้จองเพราะว่าก็มีก็มีงานน้องด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ก็เดินทางค่ะ ปกติมากๆเลย
มันต่างกันเยอะไหมครับกับการมีลูกสาวกับตอนนั้น
ต่างมันก็ต่างค่ะก็เออแน่นอนเวลาแบบสองคนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงแต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบนะคะก็
ไม่ใช่
ไม่รู้สิเราเราชอบแบบนี้
อ่าแต่ลูกชายเราสองคนก็เข้าใจว่าวันวาเลนไทน์คือวันอะไร
อืม ก็เข้าใจก็เขาเขาก็มีดอกไม้ให้แม่ด้วยนะเออมีดอก
เอ อนอกจากให้อ๋อให้แม่ด้วย
เมเจอร์ตัว
ให้แม่ด้วยมีดอกไม้
แล้วให้พี่ต้าเหนิงอย่างเงี้ยเหรอ
ให้พี่หนึ่งด้วย
ให้พี่เหนิงแต่จริงๆอะซื้อมาล็อตเดียวกัน ซื้อมาล็อตเดียวกันแต่พี่เหนิงมาเมื่อวานพี่เหนิงเลยได้ก่อนตัดหน้าแม่
เออโอเคโอเคครับพี่ชมอินเสิร์ตครับ
โอเคจ้า
โอเคค่ะ